วันนี้ก็จะมาลองเล่น เด็ค spell mage นะคะ ก็จะเป็น deck ที่มีแต่เวทมนต์ค่ะ ไม่มีไม่ได้ใส่ minion มาเลย แล้วก็จะมาดูการ combo กัน อ่า เจอ mage ด้วยกันนะคะ
เริ่มเกมได้
โดนหาที่เองนะ
เนื่องจากว่าเราเชื่อในพรหมลิขิตครั้งแรก ฉะนั้นเราก็จะไม่เปลี่ยนการ์ดไปไหนเลยค่ะ คงไว้อยู่เหมือนเดิม เราเชื่อว่ามันถูกกำหนดมา เพื่อให้เราได้เล่นแบบนี้ค่ะ
กำจัดให้สิ้นซาก
อ่า ฝั่งนู้นอัปเกรดพลังฮีโร่นะคะ คือส skin เขาก็สวยนะคะ แต่ว่าต้อง มัน <laughs> มันก็ต้องซื้อ มันก็ต้องใช้ตังค์ เนื่องจากว่าเราไม่มีตังค์นะคะ ก็เลยเล่นแบบดั้งเดิมค่ะ ได้มาไงก็เล่นอย่างนั้นเลยค่ะ ต้องบอกก่อนนะคะว่าตั้งแต่เล่นมาไม่เคยเติม อันนี้ช่วงแรกๆมานายังจะน้อยอยู่นะคะ ก็ไม่ค่อยจะใช้อะไร ไม่ค่อยจะลงการ์ดอะไรได้มากเท่าไหร่ ก็ส่วนมากจะใช้พลังฮีโร่ตีกันไปตีกันมา อันนี้คือ <laughs> ตอนนั้นคือ ตอนที่อ่านก็คือเหม่อ ลืมกด มาในอีกทีก็คือตอนที่เชือกมันนับแล้ว
เอาไงดีเอาไง
ฉันลืมกด
เวลาจะหมดแล้ว
โอเคมันนับละ อันนี้คือกำลังเริ่มรู้ตัวละอ่ะฮะ กดเลย ไปฮะ ช่วงแรกๆก็ไม่ค่อยได้ทำคอมโบอะไรกันมากนะครับ ก็ส่วนมากจะยิงพลังฮีโร่ใส่กันนั่นแหละ
ทำตัวให้มีค่าหน่อยเจ้าเซเล
มานะน้อยมาก ทำไม่ค่อยได้กันเลย อ่ะฮะ มีซีมานาแล้ว ก็ใช้ลูกไฟใส่ไปเลยสิคะ รอรอ รอเธอลงการ์ด ฉันได้แต่เฝ้ารอ ลงอะไรดี อืม ไม่รู้จะลงอะไรนะคะ ตอนนี้ดูเหมือนฝ่ายเราจะค่อนข้างเสียเปรียบ เป็นอย่างมาก แต่ว่าในมือเรานั้นเต็มไปด้วยของดีหลายๆอย่างเลย <laughs> จัดไปค่ะ โอ้โห อันนี้คือบังเอิญ คือบางทีมันก็แบบแกล้งเรา มันก็แบบไม่โดนมินเนี่ยนเลย มันไปโดนแต่ฮีโร่ แต่นี้ก็อ่ะล้างสนามได้ก็ถือว่าโอเคนะคะ ถือว่าค่อนข้างที่จะเสมอกัน อันนี้คือเพื่อนทักมาค่ะ ก็เลยต้องขอเบลอไว้หน่อยนะคะ ฉันก็ลืมปิดแจ้งเตือน อ่ะ ทักมาอีกแล้ว ขอโทษนะเพื่อน แต่ว่าฉันเล่นเกมอยู่อ่ะ ขอโทษนะ แล้วก็ขอเบลอไว้ก่อน อ่า ตอนนี้ การในมือเราค่อนข้างที่จะได้เปรียบ ถึงแม้ว่าเลือดเราจะน้อยกว่าฝั่งตรงข้าม แต่ก็มีโอกาสที่จะพลิกเกมได้ค่ะ นี่ก็คือเรากำลังเลือกกับดักที่จะลงนะคะ คอยเดาทางคู่ต่อสู้ค่ะ ว่าเขาจะเล่นมายังไง ไป จัดไป เนื่องจากว่าเลือดเหลือน้อยนะคะ ก็ทำลายเลยค่ะ เรียกมาใหม่ เพิ่มอีกสองตัว อืม การ์ดมันดี ใครบอกการ์ดเมจไม่ดี ดีมาก อ้าว โดนล้างสนาม อ่ะ แต่ไม่เป็นไรค่ะ จัดไปค่ะ เรียกเพิ่ม เห็นไหมแบบ มันดื้ออะ ก็โดนไปเลย เก้าแต้มจุกๆ อ่ะ ลงกับดักอีกค่ะ เอ่อ ต้องบอกก่อนนะ นี่รู้สึกว่าเด็กเมจเป็นเด็กที่เล่นง่ายสุดแล้ว จริงๆ แล้วมันก็ยืดหยุ่นมากด้วย แต่คือถามว่าเด็กอื่นก็เล่น ถามนี่นี่เล่น นี่ชอบเล่นแต่เมจอะ อันอื่นก็เล่นได้แต่ว่าแบบรู้สึกว่ามันก็ยาก แต่ว่าแต่ละเด็กมันก็มีเอกลักษณ์แตกต่างกันไป แล้วก็ข้อดีข้อเสียก็แตกต่างกันไป ก็ลองดูว่าชอบชอบแบบไหน ก็ลองดูศึกษาการ์ด คือที่ทำช่องนี้ก็คือไม่ได้อยากจะบอกว่าตัวเองเก่งนะ แต่คือแค่อยากมาเล่นให้ดูเฉยๆไม่มีอะไร คือเริ่มจากเพราะว่าแบบ ยังไงดี คือ เล่นในเกม เป็นคนที่ติดเกมมากเล่นในเกมก็เลยแบบ ฉันทำอะไรดีอะเล่นเกมให้คนอื่นดูแล้วกัน อืมแค่นั้นเลย ไม่มีอะไร อันนี้นะคะ ก็รู้สึกว่าฝ่ายเราได้เปรียบมากๆ ที่ไม่น่าจะพลิกเกมมาได้เลย งง ต้องบอกก่อนว่าเด็กเมดมันยืดหยุ่นมากจริงๆ ยิ่งแบบ late game เล่นไปนานๆแล้ว ก็คือมันสามารถพลิกได้จริงๆนะคะสถานการณ์ ถ้าถ้าฝ่ายตรงข้ามไม่มีการ์ดอะไรที่มันพิสดารหรืออะไรที่มันแบบ มันแบบมันเป็นตำนานมันสุดยอดอะไรแบบเนี้ย ก็คือก็สามารถแบบ ก็คิดว่าน่าจะชนะได้ ก็หมูหมูค่ะ จะทำได้ไหม ทำได้หรือเปล่า ไป เด็กสองแต้มอีกนิดนึงเดี๋ยวเขาก็ตายละ กินหมูนะครับ ง่ายยิ่งกว่าปอกเปลือกกล้วย สองแต้มจิบจิบ ก็เรียกเพิ่มไปเลยสิคะ ว้าว เรามีกับดักค่ะ ฮันนี่ การลงกับดักก็เป็นสิ่งที่สำคัญนะคะ ก็ลองเดาๆดูว่าฝ่ายตรงข้ามจะเล่นอะไรมาก็ลงกับดักให้มัน ถูกๆอะไรอย่างนี้ค่ะ แต่ก็แล้วแต่ดวงด้วย นี่ก็คิดว่าดวงเหมือนกัน บางทีก็เล่นไม่ชนะเลย บางทีก็อ้าวมาชนะ อ้าวฝั่งนั้นมีคงกระพันนะคะ ก็เลยไม่ตาย เราก็ไหนๆเขาก็ไม่ตายเราก็ไม่โจมตีค่ะ จบเทิร์นไปเลย รอ รอสวยๆ รอเฉยๆ รอ ต่อไป ต่อไป ต่อไปก็แล้วกัน อันนั้นเนี่ย นี่ครับ คือข้อดีของการ มองการไกล เปล่าหรอก จริงๆไม่ได้มองไกลหรอก คือฟุก เลือกกับดักมาถูก แค่นั้นแหละ ไม่มีอะไรเลย จบแล้ว